Se. Yā devatā santi vihāravāsinī. ทวยเทพเหล่าใดที่อยู่ประจำในวิหาร thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ. อันเป็นสถานปูชนี มีสถูปและต้นโพธิ์ในที่นั้นๆ Tā dhammadānena bhavantu pūjitā. อันเราทั้งหลายได้บูชาแล้วด้วยธรรมทาน Sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. จงบริบาลในวิหารมณฑลนี้ ให้ถึงความสวัสดี Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo. พระภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นเถระและปานกลาง อีกทั้งยังใหม่ Sārāmikā dānapatī upāsakā. อุบาสกอุบาสิกา ผู้เป็นเจ้าของทานใด พร้อมทั้งคนใช้ประจำอาราม Gāmā ca desā nigamā ca issarā. ชนเหล่าใดที่เป็นชาวบ้าน ชาวนิคมและชาวเมือง พร้อมทั้งผู้รุ่งเรืองมีอิสระ Sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. ขอชนเหล่านั้นจงได้รับความสุขโดยทั่วกัน Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā. สัตว์เหล่าใดที่เกิดในครรภ์ด้วย เกิดในฟองไข่ด้วย Saṃsedajātā athavopapātikā. เถากายด้วย เกิดผุดขึ้นด้วย Niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te. สัตว์เหล่านั้นทั้งปวงได้อาศัยธรรมอันประเสริฐ ซึ่งเป็นเครื่องออกจากทุกข์ Sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. จงกระทำความสิ้นไปแห่งทุกข์ Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā. ขอธรรมของสัตตบุรุษทั้งหลาย จงตั้งอยู่ตลอดกาลนาน และเหล่าชนผู้ทรงธรรมจงดำรงอยู่นาน Saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. ขอพระสงฆ์จงมีความพร้อมเพรียงกัน ในอันทำซึ่งประโยชน์ และสิ่งเกื้อกูลเถิด Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino. ขอพระสัทธรรมจงรักษาข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้มีปกติประพฤติธรรมแม้ทั้งปวง Vuḍḍhibhāvāya pāhuneyyāma dhamme ariyappavedite. ข้าพเจ้าทั้งหลาย พึงถึงความเจริญในธรรม ที่พระอริยเจ้าประกาศไว้แล้ว Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. แม้สัตว์ทั้งปวง จงเป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. ฝนจงเพิ่มให้อุทกธารตกต้องในกาลโดยชอบ ยังเมธานีดลให้สำเร็จประโยชน์ เพื่อความเจริญแก่สัตว์ทั้งหลาย Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. มารดาบิดาย่อมรักษาบุตรน้อยที่เกิดในตนฉันใด ขอพระราชาทั้งหลายจงรักษาประชาราษฎร์โดยชอบธรรมทั้งปวงฉันนั้นเทอญ บท